Fertility Story Podcast พอดแคสต์ให้ความรู้ทางด้านสูตินรีเวชแบบย่อยง่าย โดยอาจารย์หมอธิติกร วานิชยกุล เพราะการมีลูกไม่ใช่เรื่องยาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fertility Story Podcast นะคะ ดิฉันทิติยากับบุญมา และคุณหมอธิติกร วานิชยกุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะมีเรื่องซีเรียสที่จะมาถามคุณหมอเกี่ยวกับการมีบุตรนะคะ ก็คือมีคนถามเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าอย่างเรามีโรคร้ายแรงหรือโรคประจำตัวที่เหมือนจะรักษาค่อนข้างยากหรือแบบส่งผลกับการตั้งครรภ์อะไรค่ะ เราจะมีลูกได้ไหม
จริงๆก็คงต้องแยกก่อน
ค่ะ
นะครับว่า โรคที่เราเป็นเนี่ยมันมีผลกับเซลล์สืบพันธุ์
ค่ะ
ก็คือไข่
ค่ะ
หรืออสุจิหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
อย่างเช่นโรคมะเร็ง ถ้าสมมติมีคนที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วอยากมีลูก เขามีได้ไหมคะคุณหมอ
โอเค มะเร็งปากมดลูกเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเจอระยะแรก
ค่ะ
มันก็คือการผ่าตัดเอามดลูกส่วนใหญ่รังไข่เขาจะเก็บไว้
อืมคือมันยังเก็บได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ ยังเก็บได้นะครับแต่ว่า หลังจากผ่าตัดแล้วบางครั้งอาจจะต้องมีการให้คีโมหรือว่าฉายแสงร่วมด้วยซึ่งตรงนั้นมันอาจจะมีผล
ค่ะ อืม
ทำให้เซลล์สืบพันธุ์หรือเซลล์ไข่เนี่ยมันเสีย
ค่ะ
นะครับ เราอาจจะกระตุ้นแล้วเก็บไข่ไว้ก่อน
ค่ะ
น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการมีบุตรจริงๆก็ค่อยมาทำ ICSI
เหมือนเรามาฝากที่บอกว่าฝากไข่ไว้ก่อน
ใช่เหมือนฝากไข่เหมือนฝากไข่แต่อันนี้มันเป็นเหตุผลที่เรามีโรคที่อาจจะทำให้เราไม่มีไข่อีกแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาฝากไว้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นลักษณะนี้ เนื่องจากเราไม่มีมดลูกด้วยนะครับเราก็ต้องอาศัยฝากให้คนอื่นตั้งครรภ์หรือว่าอุ้มบุญ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าเด็กที่เกิดมาก็คือเป็นลูกเราตรวจ
เป็นลูกเรา
DNA มาก็เข้ากับเรากับสามีแน่นอนผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ
เป็น อืม ค่ะผู้ชาย
ผู้ชายส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นมะเร็งส่วนอื่น
ค่ะ
มันก็คือการได้รับคีโมเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์สืบพันธุ์มันต้องตายไปบ้างอะ ถึงแม้ไม่ตายเราก็ ไม่แน่ใจว่าตัวที่มีอยู่มันจะได้รับสารเคมีอะไรหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ซึ่งอาจจะทำให้ หลังจากที่ตัวอ่อนโตขึ้นมาจะมีความผิดปกติได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องอืมอืม
เราก็ไม่แนะนำอยู่ดีเพราะฉะนั้นสุดท้ายผู้ชายก็เหมือนกันถ้าเกิดจะต้องให้ คีโมหรือว่าจะต้องมีการรักษาเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยอาจจะต้องเก็บสเปิร์มไว้
อืม เหมือนมาเก็บไว้แล้วแช่อืม
นะครับ ใช่แช่แข็งไว้นะครับซึ่งสเปิร์มหรือไข่พวกนี้เราก็แช่แข็งได้นานนะครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่เราพร้อมก็ทำ ICSI เหมือนกันแล้วก็ใส่ตัวอ่อน
อืม ก็คือต้องใช้วิธีเดียวคือวิธี ICSI หรือเปล่าคะคุณหมอ ถ้าเป็นผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจริงๆเนี่ยสเปิร์มเนี่ยมันเก็บได้หลายรอบ
อืม ค่ะ
นะครับก็สามารถทำ IUI ได้นะครับแต่ว่ามันจะเปลืองสเปิร์มหน่อยแค่นั้นเพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆอาจจะต้องเก็บหลายๆครั้งหน่อยเพราะว่าโอกาสตั้งครรภ์จาก
อืม
IUI มันน้อยครับแล้วมันใช้ปริมาณสเปิร์มค่อนข้างสูง
ค่ะ
ทำได้ครับ iui ก็ทำได้ sperm freeze แต่ว่าอย่างที่บอกต้องเก็บหลายครั้งนะครับ
อืมค่ะสรุปว่าถ้าเราเป็นมะเร็งเนี้ยค่ะคุณหมอถ้าเราอยากมีลูกไม่ว่าเราจะเป็นมะเร็งส่วนไหนก็ตามเราต้องเริ่มทำยังไงก่อนคะคุณหมอ
เนาะเวลาที่เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งบางทีก็ตกใจ
ค่ะใจ <chuckles> ใจเสีย
<laughs> ตกใจไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับบางทีการคิดว่าเราจะมีลูกหรือไม่มีลูกมันอาจจะหายไปจากช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอ
แต่ว่าก็ต้องดูครับว่ามะเร็งมันเป็นระยะไหนโอกาสรอดมันสูงแค่ไหนนะครับแล้วก็
ค่ะ
โอกาสของการอยากมีลูกนะครับมันก็มีวิธีที่เราสามารถจะวางแผนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยการอย่างที่บอกครับเก็บไข่หรือเก็บสเปิร์มไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตถ้าเกิดเรารอดมาเราอยากจะมีลูกมันก็ทำได้ง่ายขึ้น
อืมก็พร้อมเลย
ก็พร้อมเลยประมาณนี้เพราะฉะนั้นจริงๆก็
อืม
วางแผนนะครับวางแผนให้ดี
ค่ะ อืมค่ะ
อย่าตกใจจนเกินเหตุ
<chuckles> เป็นไม่ได้นะคะคุณหมอเป็นมะเร็ง
<laughs> ใช่บางทีเป็นมะเร็งก็เหมือนโอ๊ยฉันต้องตายแน่ๆอย่างเงี้ยลูกเลิกไม่ต้องคิดถึงนะบางทีมะเร็งบางอย่างมันก็รักษาได้นะครับ
<chuckles> ใช่ <chuckles> รักษาได้อืมค่ะอืม
ครับ
เรามีโรคอื่นที่แบบร้ายแรงอีกไหมคะอย่างเช่น มีคน inbox เข้ามาถามในเพจเราค่ะคุณหมอว่าแบบเป็นโรคไต แบบเนี้ย
เป็นโรคไตเนี่ยจริงๆแล้วความเสื่อมของไตเนี่ยมันอาจจะมีผลเวลาที่เราตั้งครรภ์นะครับเพราะเวลาเราตั้งครรภ์เนี่ยไตของคนไข้เนี่ยทำงานเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นถ้าไตคุณภาพไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา ส่วนใหญ่เขาจะเน้นให้ไตเขาดีก่อนนะครับ
อืมค่ะ
คุณหมอเขาถึงจะปล่อยให้มาทำรักษามีลูกเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาที่คนไข้มีโรค
ค่ะ
นะครับการที่เราจะดูแลเรื่องนี้อาจจะต้องดูแลสองฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก็คือแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญของโรคนั้นนะครับอย่างเช่นสมมติเป็นโรคไตเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคนไข้ต้อง
ค่ะ ค่ะ
follow up แล้วต้องรักษากับหมอโรคไตอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับ ก็คงจะต้องคุยกับคุณหมอว่าหนูอ่ะ มีแพลนว่าอยากจะมีลูกนะคะ
ค่ะ
คุณหมอจะวางแผนให้หนูได้ยังไงบ้างคุณหมออาจจะบอก เดี๋ยวเรารักษาตรงนี้ไปก่อนนะแล้วก็ถ้ารักษาไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ
มันคงที่แล้วนะหรือมันดีขึ้นแล้วนะประมาณอย่างนี้นะแล้วหมอจะให้ไปปรึกษาเรื่องมีลูก
ค่ะ อืมค่ะ
ฟีลลิ่งมันจะประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของโรคแต่ละโรคเนี่ยมันมีรายละเอียดในการรักษาแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยคือผมบอกว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยบางทีนิสัยนะครับก็ยังเชื่อหมออยู่ดี
ค่ะ อืมหมอให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น <chuckles>
หมอให้ทำอะไรก็ทำนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากเราสามารถหาข้อมูลได้เยอะมาก
อืมใช่
นะครับเรากลั่นกรองข้อมูลนะครับไม่ใช่ฟังคนเดียวอาจจะฟังสัก10คนก็ได้
อินเทอร์เน็ต ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมีอะไรที่มันใกล้เคียงกันหรือมีอะไรที่เราสงสัยเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เราไปพบแพทย์ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากให้จดคำถามไว้เลยครับ
<chuckles>
เพราะเวลาไปถึงเจอหมอพูด 2-3 คำลืมหมดแล้วไม่รู้จะถามอะไรหมอบอกเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยค่ะกลับบ้าน
อืมใช่ อืมจำไม่ได้ด้วยบางคน
พอกลับมาเอ้ายังไม่ได้ถามตั้งเยอะตั้งแยะ
<chuckles> ค่ะอืม
ถูกไหมครับ ก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยหมอเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนไข้อยากรู้อะไร เขาก็
ค่ะอืม
จะดูแลตามที่เขาดูแลเสร็จ
ค่ะ
นะเขาก็จะเกิดนิดนึงมีคำถามอะไรไหมคะถ้าไม่มีก็คือจบกัน นะครับอย่างที่ผมบอก
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามีคำถามเนี่ยคุณหมอเขาจะพยายามตอบนะครับ
ค่ะ
เขาจะพยายามตอบแต่ถ้าให้เขาคิดเองเขาคงไม่รู้หรอกว่าคนนี้อยากถามอะไรบ้าง
อืม อืมค่ะ
ฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าจดคำถามเลยครับ แล้วก็กางแล้วก็ถามเลยครับ
อืมทีหลังไปหาหมอเดี๋ยวต้องจดคำถามไว้บ้างนะคะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้เราไปเราไม่จดคำถามทั้งที่เราก็หาข้อมูลไปหมดละ
เรา ค่ะ ค่ะ
ว่าไอ้โรคนี้มันน่าจะอย่างนี้อย่างนี้นะแต่เราไป confirm กันเลยว่าเราจะรักษาเนี่ยมันตรงตามที่เรารู้มาไหม
ค่ะ
ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วสุดท้ายมันจะได้ผลเป็นยังไง มันจะหายไหมคะมันจะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณอย่างนั้นหรือ
อืม
ถามเลยก็ได้ว่าหนูจะมีลูกได้ไหมคะหนูเป็นโรคไตประมาณนี้ งั้นหมอเขาจะดูแล้วโรคไตมันเป็นระยะ1ระยะ2ระยะ3นะ
ค่ะ
คนไข้เนี่ยบางทีอยากจะมีลูกเนี่ยเวลาที่รักษาคุณหมอเขาอาจจะต้อง ดูว่าช่วงนี้มีได้แล้วนะก็อาจจะบอก
ก็
แต่อีกคนนึงไม่ถามอะไรเลยคุณหมอก็รักษาไปเพราะว่ามารักษาไตอ่ะ
อ่า อืมก็ไม่ได้อยากรู้ว่าคนไข้จะมีลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถูกต้องใช่งั้นบางทีเราก็ต้องเตรียมคำถามนะผมแนะนำเลยทุกโรคนะครับ
ค่ะ
ต้องเตรียมคำถามไม่งั้นคุณหมอเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงๆนะครับ
อืมถ้าเราอยากมีลูกเราต้องเตรียมคำถามเพื่อไปเพราะว่า
ใช่ ก็ไปถามเขาก่อนล่ะ
เพราะว่าเราแบบเราจะไม่รู้เลยว่าโรคที่เราเป็น
เพราะถ้ามาหาผมเนี่ยผมก็ต้องให้ไปถามคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนว่า
<chuckles> ว่าเมื่อไหร่จะทำได้
ใช่ พอถ้าหมอเจ้าของไข้เขาบอกว่าช่วงนี้ได้แล้วนะครับเนี่ยช่วงนี้โอเคแล้วโรคมันคงที่แล้ว
ค่ะก็
ทำได้นะครับมาปรึกษาหมอทำลูกได้เลยอย่างเงี้ยง่ายละ
ค่ะ อืม
ครับเหมือนกันโรคหัวใจเนี่ยมันก็มีภาวะแทรกซ้อน
ค่ะอืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาตั้งครรภ์ปุ๊บเนี่ยหัวใจก็ทำงานหนัก
ค่ะหัวใจโรคหัวใจนี่ไม่มีวันหายใช่ไหมคะคุณหมอ
โรคหัวใจมันก็มีหลายแบบ
อ่า
ใช่ไหมครับถ้าเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ
ถ้าสมมุติทำบอลลูนละ การทำงานของหัวใจกลับมาเท่าคนปกติก็คือจบก็คือเท่าคนปกติเพียงแต่ว่า
อืม ก็คือมีลูก
จะต้องดูแลอะไรนั่นอีกเรื่องนะแต่ว่าตอนนี้หัวใจกลับมาบีบตัวเหมือนคนปกติละ
อืมค่ะ ค่ะ
นะความสามารถในการบีบตัวมากกว่า 80% โอเคจบ control อย่างนี้ไป นะคะ
ค่ะ
ตั้งครรภ์ถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็คือต้องมาปรึกษานะครับแล้วช่วงตั้งครรภ์ก็อาจจะต้องดูแลทั้งสองฝ่ายทั้งสูติแพทย์ที่ดูการตั้งครรภ์กับหมอเจ้าของไข้ที่เป็นเจ้าของโรคนั้น
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีปัญหาก็ต้องร่วมกันตัดสินใจว่าช่วงนี้มันอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
จะทำยังไงกันดี ประมาณอย่างนั้น
อืม
โรคอายุรกรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีคุณหมอหลายท่าน
ในการช่วยกัน
ในการช่วยกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเราอยากมีลูกเนี่ยก็คอมเมนต์ไปเลยครับบอกคุณหมอไปเลยว่า
ว่าละ
หนูยังมีโอกาสไหมคะ
ค่ะอืม
อย่าไปบอกว่าคุณหมอหนูยังอยากมีลูกนะคะอย่างนี้ก็อาจจะแรงไปนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวคุณหมอจะไม่กล้ารักษาอะไรเลยใช่ไหมคะ
ประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็รอจังหวะ
อืม ค่ะ
นะนอกจากโรคพวกนี้โรคไต เนี่ยก็จะมีนะครับในจริงๆในช่วงที่ล้างไตส่วนใหญ่เขาก็ไม่ให้ตั้งครรภ์อยู่แล้ว
อืมก็คือต้องเขาอะไรต้องฟอกไตต้องอะไรอืม
ต้องฟอกไตเรื่อยๆนี่เขาไม่ให้อยู่แล้วละถือว่าโรคมันยังไปอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการปลูกถ่ายไต
อืม ค่ะ ค่ะ
พอปลูกถ่ายเสร็จปุ๊บมันไม่ต้องฟอกแล้วไงครับ
ค่ะอ่าใช่ก็คือเป็นหายเหมือนคนหายเป็นไตโรคไตอืม
ถูกไหม ก็หายเป็นปกติเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมียาที่ควบคุม
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ไตที่เราได้รับมาเนี่ยจากคนอื่นเนี่ยมันทำงานไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีลูกได้เพราะว่าตอนนี้ถือว่าไตทำงานเหมือนปกตินะเพียงแต่ว่ามียาบางตัวซึ่งอาจจะต้องมาคุยกันว่ายาตัวเนี้ย
ปกติแล้ว อืม
มันอาจจะมีผลกับเวลาเราตั้งครรภ์นะ
ค่ะ
คุณหมอเขาอาจจะเปลี่ยนยาให้อีกตัวนึงซึ่งอาจจะมีผลน้อยมาก
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ซึ่ง
และ
มันจะเจอเยอะนะครับเพราะว่าไตเนี่ยปัจจุบันเราเปลี่ยนกันเยอะ
อืมค่ะ
งั้นพอเปลี่ยนไตปุ๊บพอสภาพกลับมาปกติเนี่ยบางทีคนไข้ก็อยากจะมีลูกละ
เขามีลูกเองได้ตามธรรมชาติเลยนะคะคุณหมอ
มีลูกเองได้ตามธรรมชาติแต่ว่าอาจจะช้าแล้วก็การที่เราเปลี่ยนยาพวกนั้นน่ะมันอาจจะเปลี่ยนได้ระยะสั้น
อืม อืม อืมถ้ารอธรรมชาติก็คือช้ามาก
นะครับ ถ้ารอธรรมชาติก็อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าโชคดีก็อาจจะได้นะครับ
อืม
บอกไม่ได้แต่ว่า
อาจ บอก
ควรจะปรึกษาเพราะว่าพวกนี้มันต้องวางแผนเนื่องจากเราไม่ใช่คนปกติ
ค่ะอืม สรุปก็คือเหมือนถ้าเราเป็นโรคร้ายแรงบางอย่างเราต้องรักษาโรคของเราให้เรียบร้อยพร้อมควบคู่
รักษาชีวิตไว้ก่อน
<laughs> นั่นเออใช่ใช่ใช่ค่อยคิดที่จะมีลูก
แต่เราก็ต้องคิดในใจนะครับว่าเรายังอยากจะมีลูกนะแล้วก็พยายามหา
ค่ะ หาหนทางอืม
ทางหาข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ว่าโรคที่เราเป็นอยู่มันถึงระยะนี้แล้วคุณหมอมีความเห็นว่าไง
เหมือนแบบเราต้องคุยกับคุณหมอทั้งสองท่านอย่างเข้มข้นเลยนะเนี่ยอืม
จริงๆคุยกับหมอเจ้าของไข้เป็นหลักครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่หมอเจ้าของไข้เขาปล่อยมาหาผมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคละ
อย่างนี้เขาต้องมีใบอะไรมาไหมคะ
ไม่ต้องมีใบจริงๆจริงๆไงจริงๆอย่างที่ผมบอกคนไข้เวลาคุยกับหมอต้องมีสิ่งที่อยากจะถามนะครับแล้วต้องถามให้ได้แล้วก็ต้องถามให้ได้
มันทางการไหมคะมัน ต้องมี คำถามไป
ไม่ใช่แบบว่าถามแล้วหมอตอบมาแล้วยังไม่เข้าใจอย่างนี้แล้วก็กลับบ้านอย่างนี้มันก็เหมือนกับไม่ได้ถามครับ
<laughs> คือต้องเอาให้เก็ตให้ได้ใน
ใช่
อืม
บางทีไปหาหมอเสร็จแล้ว มาถามหมอทาง YouTube ทางโทรศัพท์
อ่า <laughs> ข้อมูลอืม
มันคนละคนกัน นะแล้วหมอคนที่ตอบคนหลังก็ไม่มีข้อมูลอะไรกับคนไข้เลยมันก็ไม่ได้นะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
งั้นผมแนะนำเลยว่าทุกโรคนะครับไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาอยากจะให้ข้อมูลอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าคนไข้อยากรู้อะไรบ้าง
อืมคุณหมอคะแล้วถ้าสมมุติเราตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยคือเรารักษาโรคพวกนี้เสร็จแล้วลูกเราจะแข็งแรงไหมคะ
ลูกเราจะแข็งแรงไหม ถ้าในแง่
คือลูกเราจะเป็นโรคแบบที่เราเป็นไหมหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตไหม
อ๋อ ต้องดูว่าอย่างมะเร็งทั้งหลายเนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามันถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะครับ
ค่ะ อืมค่ะอืม
อย่างที่สองพวกโรคหัวใจโรคไตโรคอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันสามารถลดความเสี่ยงได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูแลตัวเองดี
อืม
ออกกำลังกายทานอาหารควบคุมทุกอย่างดี
ค่ะ
โอกาสก็น้อย
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงโรคทั่วๆไปของเราตอนนี้มันต้องอาศัยสองอย่างนะอาศัยตัวเราด้วยแล้วก็อาศัยการแพทย์ช่วยกัน
อืมถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือโรคพวกนี้มันจะไม่ไปถึงลูกแบบ100%แน่นอน
อ๋อไม่หรอกครับ
ค่ะ
ไม่หรอกครับ
สำหรับคนที่มีโรคร้ายแรงแล้วเราอยากจะมีลูกนะคะคุณหมอธิติกรก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะว่าถ้าเรากำลังรักษาอยู่เราควรที่จะมีคำถาม ที่เราอยากถามจริงๆไปถามกับคุณหมอเจ้าของไข้ถ้าคุณหมอเจ้าของไข้อนุญาตให้เรามีลูกได้แล้วเราก็เริ่มลงมือมีลูกได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอธิติกรมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ